เกต กรีนเกตแต่เราจอดม่วง เฮ้ย นี่ไงมานี่ไหม เอ้ยเหนื่อยอ่ะ มันจะถึง เฮ้ยเฮ้ยซูชิ เฮ้ยมันใหญ่อยู่นะที่เนี่ย เพิ่งแดกมาค่ะ ซูชิเพิ่งกินอาทิตย์ที่แล้ว เนี่ย แล้วก็วันหนึ่งคือ ไม่มีสาระ day อ่ะ ดูไหม ไปดูไหม ไม่มีสาระ day วันนี้มาเซ็นทรัลเวสเกต กับ
อ๋อมันเป็นกระเป๋า
จีจำแจม
อุ้ยนั่นอะไรอะที่คลุมหัวแม่
ไปดูไหม
อันนั้นเอาสิไม่รู้หัวหน่อย
นี้มาเซ็นเวสเกต
อุ้ยอยากได้เครื่องปริ้นอ่ะขอดูหน่อยในเอสสันเท่าไหร่อ่ะ
ส่งน้องมาซื้อของแต่แดม สถานที่
ไม่ได้รับงานเต็มตัว
ดูราคาไว้ก่อนสิ
ก็ให้มันสิ
ไปดู
โอ้เครื่องนี้เลิศอ่ะแล้วก็
ไหม
เอ้ยขอมาดูเก้าอี้เอ้ยเก้าอี้ของ ที่เล่น
มาลองเก้าอี้จ้า
โอ้ดูหนังสบายมากเล่นคอม
กูอ่ะ เมื่อเช้า ไปวิ่งมาใช่ไหมแล้ว กลับห้องไปทำอกไก่ผัด กะเพราแบบไม่มีพริกด้วยเพราะว่าพริกเน่า <laughs> แล้วเมื่อกี้กินข้าวเสร็จ ไอ้จำใจบอกว่า อยากกินอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่อกไก่แล้วไม่ใช่ไก่กูบอกแล้วเมื่อกี้ที่ข้าวที่กินคืออะไร ก็คือไม่รู้มัน แต่ว่าไม่อยากกินอ้วนแล้วอะตัวน้ำหนักขึ้นมา2 โลอ่ะ ต้องลดแล้วแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยสภาพกูเนี่ยมันมาส่งมันซื้อของชัด
ที่ไหนวะ
ๆไม่รู้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็วันนี้จะมาไปดูซิมเสร็จแล้วก็จะไปดู MacBook again ไม่รู้ว่ามันจะมี ส่วนลดอยู่ไหม น้องบอกให้ซื้อฮาร์ดไดรฟ์ฮาร์ดไดรฟ์ก็น่าสนใจ อ่ะ 3,900 3,900ลองดิ
นั่งสบายต่อเนื่อง
test
สรุปยุบลงไป
เอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไง
เขาบอกให้มันต่ำไปอ่ะที่วางแขนอ่ะ
อ๋อขยับ
ไอตัวที่ลองตอนแรก
ปรับได้เปล่า
เอ้ยแขนปรับไม่ได้แล้วเสาร์ที่ไม่ต้องทำ
ปรับไม่ได้
เหี้ยอะไร
Gaming Girl
กูจะนั่งเล่นเกม
ไอ้เหี้ยมีงานอดิเรกอะกูไม่มีงานอดิเรกที่มันเป็นแบบ
นี่งานอะไรงานนี้เลย
มันบอกว่าแบบเล่นทำ vlog ใช่ตอนนี้คือนั่งตัดวิดีโอก็ไม่มีรับวาดรูปนะจ๊ะ เดี๋ยวโชว์ผลงานติ๊ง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 
Brother
โชว์ผลงานติ๊ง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  เดี๋ยวกูทำเอฟเฟกต์ให้นะ หมดไปหนึ่งภารกิจ A few minutes later. สรุปคือ พิซซ่าจ้าอีแล้วกูบอกกูจะลดน้ำหนัก day 1เท่ากับ day 0
ก็มึงบอกอุ้ยกลิ่นหอมมามึงว่าอย่างเงี้ยแล้วกูหิวข้าว
มันหอมอ่ะ
กะเพราไก่เมื่อเช้านี่กลิ่นสู้ไม่ได้เลย
มึงกะเพราไก่ไม่มีความอันนั้นเลยอ่ะ นี่คือพิซซ่า มีโปรด้วยนะ ถามเขาก่อน บัตรพิซซ่า
บัตรอันนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้าง
ตัวนี้มันมีโปร1แถม1อยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้จะใช้ลด 10%ได้ค่ะลูกค้าแต่ว่าไม่ได้รวมค่าพิซซ่านะคะจะมีเครื่องดื่มกับของทานเล่น
ใช้รถ อ๋อถ้าพิซซ่าก็1 แถม 1ตามโปรตอนนี้แล้วอันนี้ใช้ลด10%หมดแล้วนะอย่างอื่น
ใช่แล้วก็จะต่ออายุบัตรไปอีก60 วัน
สรุปจะกินอาหารอย่างอื่นไหมจ๊ะพิซซ่ามัน1 แถม 1ไปแล้วอ่ะก็พิซซ่า1 แถม 1ไงแล้วก็เอานั้นไปลด10%ตัวอย่างอื่น
เออ
โอเค จบ
1 แถม 1นี้หน้าไหนก็ได้เหรอคะ นี่ค่ะลุ้นรับโชคเกิลเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวหนัง1 แถม 1สรุปดูหนังต่อนี่เฮียเด็กถือที่หายเท่าไหร่นะ
ไป อ่ะ เออ ได้เลยคะได้เลยคะ ได้อะไร ตังตังตัง
ถามจริง
1 แถม 1
สิทธิ์ซีตัวสิทธิ์ซีวะสิทธิ์ซื้อ
1 แถม 1อะไรอ่ะ
ตัวหนังไง ไอ้เหี้ยเฉพาะช่องทางผ่านแอป และเว็บเท่านั้นแต่กูมากินที่ร้าน
จบแหละ จบนะ
นี่มันทำยังไงอ่ะ
มึงเอาหน้าอะไรก่อน ราคาแรงว่ะไอ้เหี้ยเอาธรรมดาแล้วกัน
เอาหนังนุ่มมานะ
เออนี่ไม่บางกรอบไปถูกกว่านะ
อุ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยแข่งกับบอก
งั้นเอาหนานุ่ม งั้นเอาหนานุ่ม
ไม่มันแล้วแต่หน้าไงมันเพิ่มราคาเพิ่มตามหน้าอันนี้คลาสสิกอ่ะมันจะถูกเห็นไหม
แล้วก็คลาสสิก เอาหน้าอะไรนี่
ของกูถูกอ่ะต้องบอกอยากกินกุ้งไม่ใช่เหรอ
กุ้งมันแพงมึงแดกกุ้งก็ไม่ให้แดกแล้วแดกขอบชีสก็500อ๋อ จะบ้าตายกูไม่กินละ
แต่เป็นกุ้งปลอมนะ แต่มันเป็นกุ้งปลอมนะ
กูไม่กินละกูไม่กินละกุ้งปลอมมาแรงมึงกุ้งปลอมนั่นแหละมึง
เออ ก็ไก่
อ่ะสรุปเอาอะไรสรุปเอาอะไร
อันนี้
โอเคจัดไป
339แล้วมึงอยากกินสปาเกตตี้มันเหี้ยอารมณ์ใส่อารมณ์ใส่กูทำเหี้ยอะไร
มันอ้วน
โอ้ยมาวันนี้บอกอ้วนมึงแดกเบียร์ไปกี่วัน
มึงน้ำหนักกูขึ้น2 โลอ่ะแล้วคือมันน้ำหนักกูมาแดกพิซซ่า
เอาอะไรอยากกิน จะกินสปาเกตตี้หรือจะเป็นกินไก่ ถ้าไก่ก็มีอันนี้
กูอยากจะพ่นไฟใส่มันแล้วมันพากูมากินพิซซ่าไอ้เหี้ยเอออันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ไก่ อันนี้ก็ 1 แถม 1อ่ะ
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละ
มึงกูขอดูมันมีอันอื่นไหม
นี่ไง
เออ
เอาอันนี้ค่ะ
หนึ่ง อ๋อไม่ต้องไปเป็นทุกวันพุธ
วันนี้วันพุธได้ไหมคะ
บัวได
โปรใช้ได้แค่วันพุธวันนี้วันพุธได้ไหม
ใช้เย็นเป็นแป้งเหนียวนุ่ม เอาหน้าหมูรวมฮิตแล้วก็แฮมกับปูอัด แล้วสรุปจะเอาอย่างอื่นอยู่ไหมเนี่ย
เอาของทอด เอ้ยเอานี้ค่ะ
เอาปลาชุบค่ะ
แล้วก็น้ำนะ
2,000 years later.
ฝากกูเนาะ
Fish ทอดคือปลาทอดนั่นเองปลาชุบแป้งทอดค่ะ Dip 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 อย่างนี้ Everything แป้งดีจ้ะ
ทำไมกูต้องกินอกไก่
ทำไมเขาต้องสร้างอะไรที่แบบ ดูไม่ make sense อะ
นั่นเอง
ทำไมของที่มันไม่ดีแล้วต้อง
ใครนิยามว่าอันนี้ไม่ดี
นะ
ใครนิยามว่าพิซซ่าไม่ดี แบบว่า
ไอ้ที่กูใช้มือแดกดีกว่า คนใช้ช้อนส้อมกินกันยังไง
กูไปวิ่งตอนเช้าเพื่อมากินพิซซ่า That's great.
A few moments later.
มึงต้องทำให้อันนั้น
อะไรอะมึงพากูมาอีเกียเพื่อ
กินเลยดิ ไม่ทันแล้วมึงเอ็นกินไปนะถึงแม้จะมันจะไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อยแค่ไหนอะนู่นหรือเปล่าพุชคอนเออ มึงเป็นจริงวะเนี่ย
จำไม่ได้แล้วอ่ะมึงแต่เมื่อก่อนมันเป็นเครื่องนี้
โอ้กูมันออกยังไงอะ
มึงแบบโอ๊ย
กูจะดูอีกอันนึงไปกดอันนี้คือมึงกูจะถ่ายตอนกดไอติม อันนี้นะคะวาง แล้วก็ใส่ อะไรเดี๋ยว ไอติม แล้วก็กด
อ้าว
พูดอีกรอบนึง อ้าว ไม่ อ้าว มึง นึกว่าจะไม่ได้แดกอะไรเฮีย8 บาท
มึงกูจะบอกว่าอันนี้มันไม่อร่อย
อ้าว ว่าแต่แดมครบแล้วยัง
อยู่นี่มึงเห็น subject ยังอ้าว มึงบอกว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรหวานเจี๊ยบตาขายที่
ไม่ตอนก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ไอติมถั่วเหลืองมันเป็นไอติมแบบธรรมดา
ไม่ลำเลย
8 บาทของกู
มึง ไปได้เหรอเลยอ่ะ
นั่งได้
ไม่มี
แล้วแต่ โยเกิร์ตอร่อยกว่า ความรู้สึกของมึงคืออะไรคะ
หวานเกิน
เดี๋ยวมัน
มันหวานเกินอ่ะ กูว่ามันหวานเกินไปอ่ะ กูเจ็บคอเลย คำแรก
คำต่อไป
คำแรกหวานเจี๊ยบคำต่อไปตะขา
ไม่ตอนแรกกูอ่ะไม่ได้ กินรสนี้เมื่อก่อนนะมันเป็นอีกรสนึง
ตรงนี้กูซื้อโยเกิร์ตก็ดี
ไม่ซื้อมา
ไม่เอาแล้ว เหมือนกูกิน เลตาซอย 0% หวาน 0% นะมึง
หวาน0% หวาน 100%
แล้วกลิ่นมันนะกลิ่นเหลืองอ่ะแต่ว่าอันนั้นมัน ไม่มีความหวานไง มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
มากินไหมมากินไอติมถั่วเหลืองที่หวานที่หาย
เออ พิซซ่า
ไม่ทิ้งละ
ได้เหรอ มึงฟัง8 บาทนะมึง
ไม่ทันแล้วอ่ะ
มึงรู้ไหมถ้าคนเก็บขยะเขาต้องเก็บกระดาษกี่อันถึงจะได้8 บาท
มึงกูคิดผิดนะคราวก่อนกูมามันไม่ใช่ไอติมอันนี้
ส่งลูกก็ไม่ได้แบทไม่ได้
น่ากินไปกินมาก็เลยดิ ลิ้นกูชินกับความหวานละ โคตรอร่อยบอกเลย สรุปมาเอเกมได้เลยกูแต่น้องได้ของนะ59 บาท อะไรนะมันคืออะไรนะ บาทับเหรออะไรนะ
เทียนหอม
มันเป็นจุดยั่วตัวเอง
กูชอบถึงมันรีแลกซ์ไอ้เหี้ย
จริงเหรอมันช่วยได้วะ
ไม่รู้กูชอบ จุดเทียนอาบน้ำไม่เคยเหรอเราฟังเพลงอ่ะโคตรฟินเลยแต่กูไม่มี bath ไง กูมีแต่ shower
อนาคตก็ทำบ้านที่มีบาส
สรุปเป็นลมอยู่นั่น
ปิด vlog แล้วไม่มีอะไรเลย EP นี้น่าจะ5 นาทีอะรู้ป่ะ
มึงโม้ที่อะไรไม่ต้องเยอะแยะมึงรู้ไหมแค่นี้
ไปไป ลาไปด้วยไอติมอีเกียไม่อร่อยเลยถั่วเหลืองเออ อย่าเชื่อถือ อะไรพี่มนต์มากนะคะ
เหี้ยมึงดิสเครดิตกูไอ้สัส
ไม่บอกเล่นเขาเรียกว่ามาหาประสบการณ์ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่ามันแท็กหน้ามึงแบบหัน180 องศาได้
เออเมื่อกี้กูจะถ่ายไอติมมันเลยไม่ได้ถ่ายไง ไอ้เหี้ยมัวแต่อยู่หน้ามึงไงกูก็ใช้ไม่เป็น
ไม่แต่ว่ากูว่าไอติมโยเกิร์ตอร่อย เขาน่าไปสั่งไอติมโยเกิร์ตนะ มาไป ไปบอกเอื้อเอื้อ เอื้อเนี่ยความเป็นเรื่องของกูอะเอื้อ เนี่ยแล้วมันไม่ปิดอะไอติมไอสัตว์ไป เนี่ยกูเป็นบ้า